สองสาม โอเค
ขอบคุณครับ
พี่บอยอัปเดตผลงานช่วงนี้หน่อยครับ
ครับผมก็เอ่อหายไปนานเนาะผมก็คือตอนนี้ก็ <laughs> หายไปนานมาก อ่าตอนนี้จะมีเพลงนะฮะเป็นเป็นเป็นซิงเกิลนะครับก็ featuring กับพี่พี่แพนเค้กนะฮะก็เร็วๆนี้ครับผม เป็นเพลงของของผมเองนะครับครับ ครับผม ตอนนี้ก็มีแค่แค่เรื่องเพลงครับ
เพลงเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
เพลงเป็นแนวอ่าอีสานอินดี้ครับ ครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง อ่าเป็นเป็นแนวที่ผม ใช้คำว่าเพิ่งจะมาศึกษาประมาณช่วงสองปีหลัง แล้วก็ลองทดลองทำดูกับที่วง ทีนี้พอรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ มันก็แปลกๆดีก็เลยเอามาผสมผสานกับดนตรีร็อกที่เราถนัดอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้อ่าพูดคุยกับทางพี่ๆวงแพนเค้ก ก็เลยชวนมา featuring ด้วยกันก็เกิดเป็นงานชิ้นนี้ขึ้นมาซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการอ่าผลิตครับใกล้จะได้ได้ฟังแล้วฮะ
จะได้ฟังประมาณเมื่อไหร่
น่าจะประมาณช่วงเอ่อ ต้นต้นธันวาครับหรืออาจจะก่อนนิดนึงครับ
ครับเพลงนี้คือว่าบอยเนี่ย
ครับผม
เขียนเขียนเองหรือว่าร่วมกันเขียนกับทางพี่พี่แพนเค้กครับ
อ่าผมเขียนเองครับเขียนเองคือเพลงนี้ผมผมเขียนมาประมาณ น่าจะสิบเอ็ดปีแล้วครับแล้วมันก็มีการทำมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นทำคือเราเราเหมือนแบบ เราคิดถึงเพลงผมจะทำเพลงเก็บไว้เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วมันจะมีช่องข่าวของของที่วงผม เราก็จะไปปล่อยในนั้นคือมันจะเป็นเฉพาะกลุ่มมากๆเราไม่ได้ปล่อยออกเป็น mass ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนแบบเอออยากให้ให้ปล่อยออกมาในตลาดบ้างอะไรเงี้ยก็เลยลองทำเพลงนี้ขึ้นมา ทีนี้พอทำขึ้นมาโอเคมันก็ถามว่าเราพอใจไหมผมก็ก็โอเคนะแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเราไม่ได้ลุยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ก็เลยหยิบเพลงนี้ขึ้นมาขึ้นมาทำใหม่เอามา arrange ใหม่ให้มันให้มันร่วมสมัยให้มัน modern ขึ้นแล้วก็สอดแทรกอ่าสิ่งที่เราถนัดเข้าไปครับ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะช่วงช่วงเวลาของเพลงที่เราแต่งมามันสิบเอ็ดปีใช่ไหมคะ
ครับ
พอมันห่างเกินอย่างเงี้ยคิดว่าเทรนการฟังของผู้ฟัง มันจะทำให้เขาเข้าถึงยากหรือเปล่า
เอ่อถามว่าเข้าถึงยากไหมผมผมเล่าเรื่อง เล่าเรื่องในเพลงค่อนข้างไม่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่คือเดินเรื่องเร็วใช่เราก็อยากให้ อ่าเหมือนกับคนฟังแล้ว get ว่าเราสื่อถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันก็เป็นเป็นเรื่องจริงที่ที่เราเขียนขึ้นมาครับมันก็เลยน่าจะน่าจะเข้าถึงไม่ยากครับ ครับ
ได้มีการเกริ่นออกมาหรือยังคะว่าเราจะปล่อยแบบว่าเป็นเนื้อเป็นชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีมาหรือยัง
ยังครับแต่ว่าภายภายในเดือนนี้อาจจะมี teaser ออกมาครับกำลังอยู่ในช่วงเตรียมงานกันอยู่
ได้เริ่มถ่ายทำไปแล้ว
อ่า บางส่วนแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยังไม่ success
ใช่ครับ
จะมีการปล่อยในช่องทางอะไรยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวปล่อยในในใน YouTube ครับของ Goodwin Man นะครับ ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะมีการทำแบบว่า YouTube ตัวเองที่เป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเราไปด้วยไหมคะ
เอ่อจริงๆก็ตอนนี้เป็นเป็นของของภรรยาแต่ว่าเป็นในช่องของอ่า TikTok
ค่ะ
ใช่เพราะว่าในใน YouTube เรายังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเดี๋ยวก็กำลังศึกษา องค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะมาทำตรงนี้อยู่ครับ
งั้นช่วยฝาก TikTok ของภรรยาหน่อยค่ะ
ครับก็ TikTok ของของของแฟนก็เป็นอ่า อ่าฝ้ายนะครับ เอฟ เอ ไอ ครับเก้าเมษาครับ ครับผม
ในนั้นจะลงเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เอ่อในนั้นก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของของเขาเองแล้วก็มีการอ่าขายขายสินค้าขายเป็นธุรกิจที่เราเราร่วมกันทำอยู่อะครับเป็นเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ของตัวเองครับ
งั้นช่วยฝากแบรนด์เสื้อผ้าหน่อยค่ะทีนี้
ครับก็ขอบคุณครับก็อ่าเป็นแบรนด์เก้าเมษายนนะครับก็ลองเข้าเข้าไปดูกันได้ search ก็ขึ้นเลยครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ